วันนี้ช่วงบ่ายที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสมีการจัดประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรปี 2568 โดยมีนายพลากร สุวรรณรัตน์องคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพร้อมด้วยนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าประชุมโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสให้การต้อนรับ การประชุมศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริสัญจรปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 14-16 สิงหาคม 2568 เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่งประกอบด้วยศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจังหวัดฉะเชิงเทราศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองจังหวัดนราธิวาสศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานจังหวัดสกลนครศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้จังหวัดเชียงใหม่และศูนย์สาขาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นต่อการดำเนินงานสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรอย่างยั่งยืนโดยมีวาระการประชุมเรื่องต่างๆอาทิผลการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาทั้ง 6 แห่งและศูนย์สาขารายงานความคืบหน้าการอพยพของศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดศรีสะเกษจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา การเชื่อมโยงช่องทางการตลาดผลิตภัณฑ์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและการทบทวนและปรับปรุงเพิ่มเติมหลักสูตรฝึกอบรมของศูนย์ศึกษาและศูนย์สาขาให้เหมาะสมก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบัน อันหนึ่งช่วงเช้าวันนี้องคมนตรีและคณะได้ไปเยี่ยมชมยังแปลงสาธิตและรับฟังการบรรยายสรุปการปรับปรุงพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเมื่อปี 2565 และ 2567 ทางยังได้ร่วมปลูกต้นไม้บริเวณแปลงสาธิตและแปลงรวบรวมพันธุ์หญ้าแฝกสายพันธุ์บริสุทธิ์เพื่อขยายสายพันธุ์สร้างความหลากหลายในพื้นที่และเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ภายในร้านพิกุลเกษตรพันธุ์ซึ่งศูนย์ศึกษาพิกุลทองได้นำองค์ความรู้ไปส่งเสริมให้แก่เกษตรกร